วันนี้เรามาทำอะไรกันที่ ICONSIAM ครับ
มาเล่นว่าวครับ
วันนี้เรามางานว่าวครับ เป็นแบบอะไรที่ตื่นเต้นมากครับ เล่นว่าวที่ใหญ่ที่สุดในงานครับ
จับแล้วก็ดึงดึงมาเลย
โอ้ย
ดูดิ เห็นไหม
นี่หูย
มันเป็นว่าวที่มีอยู่แค่สามตัวในโลกนะเลบอน
โอ้
สวย
นี่วาดแป๊บเดียวได้เป็นเรื่องราวเลยเหรอครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ของใครที่ไหนของไก่โต้ง เล่นตั้งแต่เปิดงานจนเขาปิด โอเคครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันวันนี้
เราอยู่ที่
ที่ ICONSIAM ครับ
อ่าไอคอนสยามนะฮะเดี๋ยว
อืม อันนี้ก็มากับแบบคนคนจริงคนจริง วันนี้เรามาทำอะไรกันที่ ICONSIAM ครับ
มาเล่นว่าวครับ
วันนี้เรามางานว่าวครับ
อ่า เป็นเทศกาลเล่นว่าวนานาชาติสุดยิ่งใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ใช่ครับถือว่าเป็นแบบ
หรือเรียกว่าเทศกาลอะไร
ICONSIAM Thailand Kite Festival สองพันยี่สิบสี่ ครับ
อ่า แล้วเขามีวันไหนครับเลบอน
วันที่
อ่า
ยี่สิบหก มีนาถึง แปด เมษายนครับ
อ่าใครจะมาต้องรีบมานะ
เล่นกันยาวๆ
ก็คือวันนี้ถึงวันที่
ใช่ครับ
แปด เมษายนเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
อ่า ก็จะมีเทศกาลเล่นว่าวสุดยิ่งใหญ่ที่นี่เลย เขาจะจัดที่นี่นะ ปีละครั้งเท่านั้น ปีที่แล้วเราก็มา
อืมอืม
ปีนี้เราก็มาอีก
ใช่ เพราะว่าปีที่แล้วนี่สนุกมากกลับจนงานเขาปิดไฟเขาปิดหมดแล้วอ่ะ
อ่าที่สำคัญอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาดูบรรยากาศบรรยากาศ
ดูครับบรรยากาศ
โลก เอ้ยไม่ใช่
อ่า แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าลมเย็นมากนะ เหมาะกับการเล่นว่าวมากๆเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับผู้ปกครองพ่อแม่ท่านใดที่อยากมาครับ ICONSIAM จุดแลนด์มาร์คระดับโลกเลยนะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่นี่เขาจัดการว่าวกัน แล้วก็มีว่าวขายด้วย ดูเขามีจัดงานดูเขาจัดดูคนมา
ใช่ครับ อืม งานสวยมาก
อ่า
มีจุดถ่ายรูปเยอะมากครับ
งานจะวันนี้เรามาในเรามาวันที่แบบเปิดตัวเลยเปิดงานเลยเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ไปเล่นว่าวกันครับไป
อ่า ใช่ครับ
นี่มีว่าวขายด้วยมีงูด้วยดูดิ
ไหนอ่ะว่าวแล้วเอาไว้ดูว่าวว่าวรูปเสือ
โอ้ว่าวเพียบเลย
สีส้มๆมาข้างๆ
หมีแพนด้า
อ๋อเหรอ
ตัวอะไรครับคุณป้า สีส้มนั่นตัวอะไรแรคคูน เออแรค
อ๋อ
นี่มีตั้งแต่ขนาดเล็กยันขนาดใหญ่เลยนะ ไหนดูซิได้ไหนมา ไหนให้พ่อดูหน่อยสิ ว่าวนกอินทรีอ่าเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันสิว่าวอันแรก
อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก ใครแบบมีชุดว่ายน้ำและร้อนๆนี่ โดดตรงนี้ได้เลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเอาไว้โชว์ไม่ได้เอาไว้ลงน้ำ
<laughs> อ๋ออ๋อโอเค
อยากเล่นว่าวหรือยังครับ
อยากนะครับ
อยากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเล่นว่าวพ่อจะพาไปดูว่าวต่างๆ ที่เข้ามาในงานกันไหมมีว่าวยักษ์ด้วยใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับนู่นว่าหัวใจอีก
โอเคครับพาไปดูกัน โอ้นี่ว่าวยักษ์นะครับ
เดี๋ยวให้พี่ติดตามอยู่
ขอบคุณมากๆครับพี่
ครับ
นี่พี่เขาจะให้จับว่าวยักษ์เลยดูสิ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะ
อุ้ย
เราต้องเราต้องรอจังหวะลม
ครับ
เดี๋ยวหันรอลมมาแป๊บหนึ่ง
ครับ
อ่านี่พี่กำลังสอนอยู่นะครับ โอ้
เดินตามมาเลยเดินตามมาเลย
เดินตามไป มาดูครับ Ikq จะได้เล่นว่าวยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในงานเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นแบบอะไรที่ตื่นเต้นมากครับ เล่นว่าวที่ใหญ่ที่สุดในงานครับ คือแบบตัวผมประมาณยี่สิบคนได้อะคือ
ครับผม
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรา
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเห็นไหมว่าตรงกลางมันพองแล้วเรากระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงอ่ะจับเลยจับเลย จับแล้วก็ดึงดึงมาเลย
โอ้ย
อะไร อยู่กับที่เลยอยู่กับที่เลยช่วยดึงนิดนึงเออดึงดึงเออ ดูดูนะดูนะเดี๋ยวลมมันจะเข้าใช่ไหมเรากระตุกนิดนึงให้ให้
ต้องรอให้ลมเข้าตรงกลาง
ใช่อย่าให้หัวให้หัวมันเปิดใช่ปะดูดิเห็นไหม
นี่โอ้ย โอ้สวยมากเลย
อ่ะลองจับเลยไม่จับเลย
จับจับไปจับอะไรวันจับเชือกนี้ไว้ โอ้สวยอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นซุงเนี่ยถ้าว่ามันเอียงด้านไหนใช่ป่ะ
ครับ
เราเราต้องประคองมันเราต้องประคองมันอย่าให้มันเอียง
อ๋อไม่น่าเรามีเชือกเยอะ
ใช่เราต้องประคองมัน
อ๋อบังคับทิศทางให้มันแบบขึ้นแบบให้ balance ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนจังหวะอย่างนี้ใช่ไหมเราดึงข้าง
โหลม
อ่า
นี้ให้ว่าวมันเลี้ยวกลับมาแต่ว่ามันจะเลี้ยวกลับมาอ่า
อ๋อมีดึงมีดึงด้วย
เนี่ยเห็นไหมเห็นปะถ้ามันมาทางนี้เราก็ดึงฝั่งนี้นิดนึงอ่ะเห็นปะมันก็หยุดแล้ว
คือแบบว่าถ้าขึ้นน่ะสนุกมากครับ คือแบบเราต้องใช้แรงเยอะมากผมว่าแบบลมแรงกว่านี้หรือว่าสูงกว่านี้ผมว่าผมปลิว
โชว์ความแม่นยำให้ดูอีกสักครั้งครับน้องนนท์ครับสันทิโยธิน
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะปักได้หรือเปล่าปักได้หรือเปล่าปักได้หรือเปล่า
นะครับมาอีกแล้วครับหัวลงมาแล้วลงมาแล้ว มันจะเลยไหมมันจะเลยไหมเกินไปนิดนึงเกินไปหน่อยเกินไปหน่อย
ปัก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 โอ้โห
เกินไปแล้วครับ
โอ้โห
โอเคครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณ
แม่นยำมากเลยนะครับ
เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ
ได้เลยครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะครับและนี่ก็คือพิธีเปิดนะครับ ICONSIAM ไทยแลนด์ไค
ต้องแม่นมากขนาดไหนอะครับแบบปุ้มเลยอะ สวยมากครับ
นี่ก็เรากำลังจะทำอะไรครับทิว
เอคิวกำลังจะกางว่าวของตัวเองครับ
อ่านี้เราก็มีว่าวของปีที่แล้วเราก็เอามาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แต่เห็นบอกในงานมีว่าวแจกด้วยเหรอ
อ๋อใช่เขามีว่าวแจกด้วยแล้วก็มีให้ระบายสีด้วยครับ
อ่าเอามาแล้วเหรออันนี้คือว่าวสุดที่รักของ LeBron เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นว่าวอะไรครับเนี่ย
ว่าวปลากระเบเรนครับ
คิดว่าวันนี้จะขึ้นไหมว่าวปลากระเบนคุณ
ขึ้นครับ
ขึ้นถึงไหน
น่าจะถึงแค่ประมาณสิบเมตร
สิบเมตรเอาแค่นั้นเองเหรอ เอาว่าวขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เล่นเหมือนโปรอ่ะมีเชือกม้วนๆแบบนี้ด้วยแต่ของไก่ต้งนี่คือยังไงม้วนเบอเริ่มไหนดูดูม้วนของไก่ต้งดิ
คือ
ม้วนเบอเริ่มซื้อม้วนมาห้าสิบแต่บินได้ประมาณห้าเมตร
คือของผมไม่ต้องม้วนยาวครับ อันนี้
ฮะ
แบบสามสิบเมตรก็สามสิบเมตรจริงๆอ่ะแต่อันเนี้ย
อ๋อ
ห้าสิบน่าจะประมาณห้าเมตรอ่ะ
อ้าวเฮ้ยคุณมีอะไรจะแก้ต่างเขาไหม
รอกลางคืนแป๊บนึงนี่ดู
อ๋อรอกลางคืน
ทำได้แล้ว
อ่าโอเคครับมาดูครับว่าของ Ikq จะเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวรอลงมาก่อน
นี่รอมาหนึ่งชั่วโมงครับ Ikq ยังไม่ขึ้นเลยเหรอครับเฮ้ยดูของไก่โต้งก่อนไก่โต้ง ไก่โต้งกระตุกไว้ ดูครับไก่โต้งครับผู้ช่ำชองในการชักว่าว <laughs> หมายถึงเล่นว่าว เดี๋ยวเรารอดูของเลบอนนะครับของเลบอนมีหางด้วยหูไข่โต้งขึ้นแล้ว เลบอนตอนนี้เชือกค้างอยู่ครับเล่นไม่เป็นนะครับตอนนี้พร้อมหรือยังครับให้พ่อช่วยไหมครับ ดูของ Ikq ครับ
สามสิบเมตรจริงๆอ่ะถ้ามีกล้องเนี่ยมันจะตกตลอดของไก่จง
อ๋อถ้ามีกล้องจะตกตลอดนะถ้ากล้องไม่มานี่เป็นไง
นี่นะครับโอ้นี่ถ้ากล้องมาถ่ายแล้วบินสูงมากบินสูง
อ่าแล้วพอมาถ่าย
แมว
อ๋อ
บังคับให้ดีบังคับให้ดีนะครับบังคับให้ดีนะครับนั่นแหละครับ ด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดเราพยายามอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามังกรตัวนี้ครับในราคา เจ็ดหมื่น บาท อันนี้คือลมนะเนี่ย
มันเป็นว่าวที่มีอยู่แค่สามตัวในโลกนะ LeBron ใช่เป็นว่าวมีแค่สามตัวในโลกและหนึ่งตัวอยู่ที่ประเทศไทย สุดยอดไปเลย ถ้าเกิดใครอยากมาดูก็มาดูได้ที่ ICONSIAM เนาะเขาจะมีโชว์ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ
และงาน ICONSIAM Thailand Kite Festival ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขามีจัดถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาถึงวันที่ แปด เมษายนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ากิจกรรมสนุกสนุกด้วยก็คือ ถ้าเกิดว่าแบบเราช็อปหรือว่าซื้อของใน ICONSIAM เนี่ย สามพัน บาทนะครับ เราก็สามารถนี่รุ่นรับอันนี้ได้เลย เราก็สามารถได้รับอันนี้นะครับนี่
ก็คือเป็นว่าวจากศิลปิน
ว้าว ใช่ครับ
หนึ่งชิ้นมีจำนวนจำกัดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มีห้าลายเป็นแบบที่พี่เขาทำออกมาจากฝีมือเขาเลย
จะเลือกลายไหนก็ได้นะครับนี่
อ่าแล้วไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเมื่อช็อปครบห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีสติกเกอร์หนึ่งแผ่น
สติกเกอร์ครับสามารถเอาไปแปะตกแต่งว่าวได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิน
อ่า
หนึ่งพัน บาทนะครับ
ช็อปเกิน หนึ่งพัน บาท
อ่ะก็สามารถมีว่าวเป็นของตัวเองอันเดียวบนโลกได้ครับเขาจะแจกว่าวให้เราครับแล้วก็ไปสามารถเอาไประบายสีตกแต่งแปะสติกเกอร์อะไรได้เลย
ยังไง อ๋อก็คือออกแบบว่าวด้วยตัวเองเลย
อ่า
นี่ครับเมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับร่วมเวิร์กช็อปประดิษฐ์ว่าวเป็นของตัวเอง
ใช่ครับซึ่ง
อ่าแล้วเมื่อกี้เราเข้าไปช็อปมาแล้วบิลเราก็เกิน
ซึ่ง
หนึ่งพัน แล้ว
ใช่แล้วตอนนี้เราก็เลยจะไปทำว่าวอันเดียวบนโลกครับไป
โอเคครับไปครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่คิว
นี่ครับ ผลงานนี้ชื่อว่าลูกโป่งอิสระครับ
ไหนลูกโป่งอิสระ
คือเป็นลูกโป่งที่โบยบินตามท้องฟ้าแบบไร้จุดหมายครับ
อ๋อ
ก็คือโบยบินแบบไร้จุดหมายครับ
ไหนดูสิ
นี่
ทำไมลูกโป่งมันทำหน้าบูดอ่ะ
ก็ลูกโป่งอินดี้ไง
โอ้โห
สวย
นี่วาดแป๊บเดียวได้เป็นเรื่องราวเลยเหรอครับ อันนี้ยังไงครับ
เป็นว่าวว่าวของเลบอนครับ
อ๋อชื่อว่าว่าวของเลบอน
ใช่ครับ ซึ่งมันมีหลายความหมายมากครับอันนี้เป็น
มีหลายความหมาย
รูบิกครับ รูบิก แล้วก็เป็นบ้านของโทโก้
อ๋อมีรูบิก บ้านโทโก้
บ้านของโทโก้ชบา
โทโก้ชบา
แล้วก็มีเขียนว่าเลบอน แล้วก็มีเขียนว่าว่าวในความฝัน แล้วก็มีเขียนว่า
อ๋อ กองเหรอดัมเหรอ
ใช่ แล้วก็มีเขียนว่า ขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีนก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 แล้วก็เป็นลูกโป่งว่าวเป็นจินตนาการของเลบอนครับ
อ๋อก็คือ ไปดูซิว่าวที่เราว่าจะบินขึ้นไหมเลบอน นี่ด้วย ว่าว แอล อี ดี ครับ
เฮ้ยว่าว แอล อี ดี
อันนี้คือว่าวจุฬาครับผม
เฮ้ย อย่างสวยอ่ะ
ไปแล้วโอ้โห ว่าวอีลู นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ของใครที่ไหนของไก่โต้งเล่นตั้งแต่เปิดงานยันเขาปิด
อืมตอนนี้คือคนเขากลับกันแทบจะหมดแล้วนะโล่งเลยตอนนี้
อ่าวันนี้เด็กๆเล่นเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับลมเย็นอากาศเย็นแล้วก็แบบที่เห็นแบบว่าวคือแบบมันขึ้นดีมากนะแต่หอยคิวมันก็แบบมันมีขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งใช่หอยคิวมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างถ้าอยากมาก็รีบมานะครับมีแค่วันที่
ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง เออ
ยี่สิบหก มีนาก็คือวันนี้นี่แหละถึงวันที่ แปด เมษายนนะครับก็รีบๆมานะครับอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยบอกเลยว่าดีมากลมเย็นมากแล้วก็ตอนที่เขาแสดงเต้นระบำน้ำอ่ะนะก็คือ
อ่า อ่ามีไฟสวยมาก
สวยมากครับบอกเลยว่ามีแค่ปีละครั้งครับก็วันนี้เราก็ไปก่อนครับขอเล่นว่าวต่ออีกสักห้านาทีแล้วก็จะกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้นี่งานเขาจะปิดแล้วครับเจอกันสำหรับคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สามสองหนึ่งไป
ใช่
โอ้บินสูงมากเลยไหนอะ
เดี๋ยวผิดพลาดทางเทคนิค
ฮะ หนึ่งสองไป แวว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  โอ้สูงมากครับว่าวนี้
เล่นว่าวด้วย และตอนนี้ว่าว แอล อี ดี ของเราก็ขึ้น
เฮ้ยของไก่โต้งอยู่ไหนอะ
แล้วก็นี่มีหลากหลายสีสัน
นู่นเลยเหรอนกนู่นเหรอไก่โต้ง
เลยไปนิดนึงนะครับ
นกนู่นเลยเหรอ
ไซส์บิ๊กแคสนั่นเองนะครับนี่
เฮ้ยไก่โต้งโหดอะ
ตอนนี้มีว่าว
นกของไก่โต้งอยู่นู่น
ปลาหมึกเหรอ และว่าวแอล
โอ้ว่าวไก่โต้ง
อีดีก็ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ นี
โอ้ไอดีไอดี
่ตอนนี้อยู่บนฟ้าแล้วสองตัวนะครับ ขึ้นไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เป็นสามแล้วนะครับ
โอ้โห
สี่ตัวแล้วนะครับนี่
โอ้โหว่าวไอดีทั้งสี่ตัว